กลับบ้านเก่า ละคิดหอดเด้คิดหอดเจ้า อยากเห็นหน้า บ่าวพี่สาย บ่าวพี่สาย
เดาฟ้าปีนมาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องขอนแก่นทุกท่านนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศความสนุกสนานไปกับพวกเราชาวทีมงานเดาฟ้าปีนและมีความสุขครับ มรดกอีสานให้ยืนนานฟ้าปีนโชว์ ได้ยินเสียงโอ โอแล้วโอ กับแฟน ฟ้าเอ้ยฟ้า บอกโดดพินก้อยแน่นแต่ เมืองนักปราชญ์ยังบ่สิ้นเสียงพินเสียงแก่ สุขใจทั่วแดนเป็นแฟนฟ้าปีนโชว์ มรดกอีสานให้ยืนนานฟ้าปีนโชว์ ได้ยินเสียงโอ โอแล้วโอ กล่อมแฟน ฟ้าเอ้ยฟ้า บอกโดดพินก้อยแน่นแต่ เมืองนักปราชญ์ยังบ่สิ้นเสียงพินเสียงแก่ สุขใจทั่วแดนเป็นแฟนฟ้าปีนโชว์ ฟ้าปีนโชว์ ฟ้าปีนโชว์ เดาฟ้าปีนไลฟ์โชว์ ขอขอบพระคุณทีมงานคณะเจ้าภาพ ขอบคุณพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องบ้านป่าเตี้ยว พี่น้อง อำเภอกระนวนพี่น้องขอนแก่นสมุทรสงครามครับ เดาฟ้าปีนสวัสดีครับ
เดาฟ้าปีนสวัสดีครับ
เออนุชาดาวฟ้าปีนสวัสดีครับ
น้องนุ่นธิดาพรสายรักสวัสดีค่ะ
บ่าวเอ็มเชษฐาสวัสดีครับ
บ่าวทองเบสทับถนนสวัสดีครับผม
โอ้มือนี้ดีใจเนาะ ผู้สาวสำน้อยหลายหลายมือนี้ ผู้สาวหลุดใหญ่ผู้สาวหลุดใหญ่ สวัสดีพี่น้องพี่บอกแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านครับผมพี่น้องบ้านป่าติ้ว นะครับพี่น้องในตำบลหนองโนพี่น้องอำเภอ กระนวนจังหวัดขอนแก่นทุกๆท่านแล้วก็พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างอำเภอ นะครับพี่น้องจากต่างจังหวัดนำนะครับเดินทางมาจากท่านกาฬสินธุ์กะมี่เมื่อนี้มาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับทีมงานเด้าฟ้าปีนวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทีมงานคณะเจ้าภาพของเราด้วยนะครับกราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่สารนิคมพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลานสุภุสุคนเมื่อนี้ให้โอกาสลูกเต่าทีมงานเด้าฟ้าปีนได้มาพาพี่น้องบ้านเฮาได้มวลได้เตือนกันนะครับวันนี้เป็นงานทำบุญฉลองอัฐินะครับอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อประหยัดสารตุ้ยนะครับพร้อมด้วยอุปสมบทพระสุพนัทคำมงคล พระสอนรักสารตุ้ยพระกิตติพงษ์แก้วกองนิ่มเมื่อนี้ท่านคณะเจ้าภาพเฮาจัดให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างฟรีๆไม่เสียสักบาทเลยวันนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคณะเจ้าภาพขอเสียงปรบมือดังๆนะครับพี่น้องครับ สาธุเด้อคุณแม่สารนิคมเฮาท่านไปหมื่นไปแสนให้คุณแม่ได้กลับขึ้นมาหลายกว่าเก้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้
สาธุ
อสาธุ พี่น้องผมมาฟังลองฟังล่ำก็คือกันเด้อครับเด้อมือเอิญมือเฮือนี่ถึงหวยด้วยเบอร์น้ำกันเบอร์สุภูสุคนเด้อ
สาธุ
สาธุ จะได้ก็จะเริ่มเด้อแม่มาขึ้นฝันดี
เออ
ฝันว่ายังไง
ฝัน ฝันดีแปลเป็นเลขเรียบร้อย
ฝันมายังอ่ะ
ฝันว่าได้ใบไข่
โอ้ แปลว่า
แปล
ใคร
จะได้
เป็นเลขออกมาแปลแล้วแปลเป็นเลขตัวนี้เลยแม่ศูนย์ศูนย์
เอา
ใครเป็ดใครไก่นี่นะ
ใครจะคล้องนี่แหละ
อาบอกไปทีก็เรียน
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าพลคนปกติแปลอีกเลขตัวหนึ่ง
ตัวใด
ตัวใด
ศูนย์หนึ่งศูนย์
เอ้าหนึ่งไม่ได้ใส่
มันสวยติมันสวย
อ่ะบ่ได้บายแต่ใครเนาะบายบนสมองเนาะ
เจ้าก็ได้เนาะ
อ๋ออ้าวมื่อนี้พี่น้องเขากำลังเดินทางมาแต่ค่ะอีพ่ออีแม่เป็นคนปูศาสตร์ตั้งตะเวียงตะเวนบุรคนเอาศาสตร์มาจองไว้ก็มีเออมื่อนี้มีทุกเพศทุกวัยเออยับเอากันในจักหน่อยมื่อนี้รวมเอาบุญกับคณะเจ้าภาพแล้วก็พี่น้องชาวบ้านป่าติ้วแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้ชิดติดกันพี่น้องชาวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นลูกหลานชาวอุบลราชธานีขอฝากเนื้อฝากโตเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนจักทีมหนึ่งในกันละกันค่ะพี่น้องค่ะในช่วงแรกขออนุญาตนำพาพี่น้องห้องมอนเซิร์นกันต่อกับคอนเสิร์ตแรกของเด้าฟ้าปีนกับอีกหนึ่งสาวสวยประจำรถแห่วิการด่าพาพี่น้องห้องมอนเซิร์นในคอนเสิร์ตนี้กันละกันค่ะ
ไปกันเลยครั บ สวัสดีฟังเพลงซะก่อน เดี๋ยวจะเราจะฟังล่ำแม่
เอาผัวเพลอมาทางนี้ เรามีที่ ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขนี้หากต้องการ บ่ต้องยานผัวสินะ อย่าสุมัวเกรงใจ งา เด้าฟ้าเปลี่ยนมา ให้ฟ้า โม อย่าไปอย่าไป เอ๊ะ พี่กันดาสวัสดีค่ะ สาวผัวเพอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้เอาพอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนามาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตเทวากระทุ่มกระถวยคลายเหงาคลายทุกข์ลุกขึ้นมาปูผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนานมีแต่ของสวยๆร่ำรวยร่ำรวยละกันละทุกทุกคน สาวสวยหน้าเวทีขยับมานะจ๊ะ เฮ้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  ผู้สาวผัวเพอขอเสียงได้แล้ว เออเออ เออ เออ หน้าเวทีใช่หมดใช่ไหมคะ ไผสีป๋าผัวขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แบกเร็วทำเร็วอย่างไรแค่เต้นนานให้มันละสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่งาอย่าให้อย่าดักละนินทาลูกไปพอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานลายลายไม่ตายแน่นอนมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์และยกก่อนจากเป๊ะจังค่อยออกอาการตุ่มผัวเผลอนำกันมาเด้อ มามวนเอาจ้า เรียนเชิญทีมงานผัวเผลอด้านหน้าเวทีนะจ๊ะ ถ้าแม่นนี่ผัวเผลออีหลีต้องกล้ามาเต้นไหน อ่ะขยับมาขยับมา เอ๊ะ หัวสาวพอเพอขอเสียงหน่อยเร็ว เออเออ เออ เออ หัวสาวพอเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันละสุขใจต้องขออภัยเด้อขาดในงาอย่าหาอย่าด่าละในนาทาลูกไทยว่ามีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์ตายละไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์และโยกก่อนจากไปจังก็ยอมอาการสุขพอเบือนำกันมาเดินมามวนชมรมสาวพอเบือนำกันมาเดินมา มวนสุดยอดพี่ใจหน้าเวทีค่ะช่วงนี้ยาวไป ขอบคุณค่ะ วาสนาเกิดมาตำต่อยคือแย่กว่ามาหน่อยที่เขาเอาแน่คุณ ตัวเขาที่เรากอดอยู่รักเต็มเป็นตำแหน่งชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บกว่าตายไม่ยังอีกบอกสัวที่เขาเคยกอดจังสิลบล้างใน สัวปันมาตัวกันได้น้อผู้ชายสัวปันนี่อยากสิตบให้นางอายต่อแลหน้าใสใสบ่ได้จังใดว่าบ่มี มี เสียใจเด้ ใจเด้มาลงคนคนสัวเข้าเบ้าเลือดตัวน้องไปล่างป้าทำเขานั้นกับว่าบุญเฮ็ดเรื่องวุ่นสัวสัวกับพวกเขามาอกใจเด้เขาเฮ็ดทั้งเจ้าให้เป็นสู้ ความรู้การเรียนบ่สูงคือเขาความไม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยยัง ยังสวยยังดีกับหูจักอยู่ดอกว่า ถ้าไอ้บ่ตัวก็สิบ่สัวสัมมาพอได้เจตนาสิแย่งสามีใคร มาทางเอากันมาตัวกันมาสู้ตัวเอาของของเธอขึ้นไป มาดีดีบ่ดีดียังไว้ใจได้มันบอกเคยตัวใครให้เสียใจเสียตัว เยอะ เป็นคนชั่ว คนชั่วกับตัวยังห่วงเขาก็เออคนเออคนเออเขาเอาให้เสื่อมเสียเพียกันเจ้าเรื่องเน่าเน่าเมาน้ำอย่ามีเวรมีกรรม ต่อกัน ในวันนี้เออเออเออ ขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีค่ะ เฮ้อเฮ้อ ช่วยอยู่คอนเสิร์ตนะคะกับช่วงน้องวิกันดาเด้าฟ้าปิ้นครับผม ความหูกะเรียนก็สูงคือเขาพอไม่เลี้ยงด้วยเขาก็ได้เลี้ยงด้วยยา ยังส่วนยังดีก็หูจักอยู่ดอกว่า ถ้าไอ้บ่ตัวก็สิบ่สัวสมังบ่ได้เจตนาสิแย่งสามีใคร มานางเอากันว่าผัวก็แก่มาซัวๆเอาผัวของเธอขึ้นไป มาดีๆเว้าดีๆไว้ใจได้มันบ่เคยตัวใครไอ้เสียใจเสียตัว เอ้า เป็นคนโจ คนชั่วลมตัวยันหัวก็แล้วก็บ่เบิด คนเกินเขาเอาให้เสื่อมเสียเพียกันเจ้าเรื่องเน่าเน่าบ่เอาน้ำยำมีเวรมีกรรม ต่อกัน ในวันนี้ เยี่ยม สวรรค์บางชา หรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีพัญญา แต่ใจเรานาไม่เคยจะลืมเสียที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้นอสวรรค์วันไหนสิได้เป็นพวกเขาที่ฮักฮักไอ้คนฮักฮักแอบมักพวกเผา นอนร้องไห้ทุกวันเยี่ยม ผัวเขานั้นมันเดาดีเอาดีผัวเขานั้นมันเดาดีเอานี้ เกิดมาเนาะละแม่ชาตินี้ไปหาลีอยู่ใส่ อายจังได้ละมาพบมาเจอยามผัวเผลอก็เจอกับน้องมันผิดช่องผิดคิ้วตามตาก็วังได้อายนักก็ได้แต่มอง เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลกรรมแต่จะทำไงได้ ก็มันได้รักกันแล้วแม้ว่าอายสิเป็นหัวใครสิหักหักสิคนหักหักอยากบอกในใจ ว่าน้องฮักอายอีหลี ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สองเฮานี่ก็หูกันนอกพี่สองเฮานี่ก หูกันเนาะพี่อ้ายก็มีเมียเจ้าสอนบอดน้องก็มีละผัวนอนอยู่สอนแต่เฮานั้นหักกันโอเคน้องละเฮาหูกันเด้อโอเคน้องเฮาหูกันเด้อบัดยามปัวเปิดค่อยมาเบาบัดยามปัวเปิดค่อยมา เบา เออ สำหรับผู้สาวหนาวเวทีผู้ใดอยากป๋าผัว เอ้ยเสือไล่เอ้ยเสือขาวป๋าบ่คะ ป๋าอยู่บ่ ว่าป๋าบ่ ผัวมานำเด้นี่ <laughs> ป๋าบ่ได้บ่ คนเอียงมาเป็นตาสังกะดอรูปบ่หล่อแต่ว่าแขนพี่ไงป้าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เราใจป้าสะบอป้าสะบอ ยังยิ้มละหนวดติงงึกงึกเห็นแล้วคึกคึกไปหอตีหาตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาพันเป็นพ่อพบหน้าและเสร็จหนูแท้ๆคำบอกคำจากคือว่าคือว่าป่าบ่มีแนวยากน้องอยากได้ยังก็ใจยังขึ้นก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละโอกละอังละหัวใจแท้น้อง หัวข้าสมาบ่เป็นจังสีหัวใจสตรีหัวใจพันรยาบัดผู้อื่นเขาคือเดาดีแทนละขึ้นไปขึ้นมาป้าผัวสะบอ ป้าสะบอป้าสะบอ เซอ ฝั่งซ้ายมือป้าผัวไหมคะ โอ้ยมีแต่ผู้สาวอ้อยต่อย ฝั่งขวามือเด้ไอ้ฝั่งนี่มาหน่อยแท้ บ้านวิ่งว่ามีหัวหน้าคนบ่ยานผัวผู้เดียว โยกเขาเลยโยกเขา สุดยอด ยามยิ้มคิวติงงึกงึกเห็นแล้วคึกคึกไปหอดตีหาตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาอันนั้นพ่อพบหน้าละเสร็จหนูแท้ๆคำบอกคำจากคือว่าคือว่าป่าว่ามีแนวยากน้องอยากได้ยังว่าใจยังคึกก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละโอกละละหัวใจแท้น้อง หัวข้าสมาบ่เดาท่านี้หัวใจสตรีหัวใจพันรยาบัดผู้อื่นเขาคือเอาดีแทนละขึ้นไปขึ้นมาป้าผัวสะบอ ป้าสะบอป้าสะบอ คนเอียงมาเป็นตะสังกะดอรูปบ่หล่อแต่ว่าของพี่ใหญ่ป้าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เราใจป้าสะบอป้าสะบอ ป้าสะบอป้าสะบอ ปากหัวสะบอ เชื่อ ช่วงนี้ปรบมือต้อนรับคุณเอ็มเชษฐาค่ะ
สวัสดีครับ รับสมัครแดนเซอร์สาวสวยด้านหน้าเวที เดาซอยในนี้ใหญ่เดาซอยในเด้อ ชีพจรลงเท้าแบกกระเป๋าขึ้นรถหมอลำไกลไกลปานใดก็ตามลูกหลานขอนำควบมวลไปหา แสงสีเสียงพร้อมเพียงมาโชว์เวทีใหญ่โตแดนรอยลีลา จ้างไปใส่ก็พ่อหน้าพ่อตาเจ้าภาพเอินหารับรองบ่ผิดหวัง ไปทางบางสารฝันปันก่อมูลพ่อแม่แต่เท่าพวกอ่อยอมาเสียงร้องเสียงลำเสียงจำนำจาแต่ท่านผู้ฟังมวนกันทวนนาพร้อมแล้วลุกมาหมอลำสิพายาว เดินสายเดา หมู่เฮาพามวน เดา ทนทวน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 ทวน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 สวนเส หา หมอลำบ่ตื่นสุดท้ายอาหารสีวาจังใดยอมแพ้ที่สู่ขัดใจเพลงละก่อนสุดท้าย สะก่อนเด้อจังเมือง ยังยังยังลายลองทองเรื่องยาวเบาเพียงปวดหายายเท่าเหล่าพรสะพัดชาติจรตั้งแต่หมอลำตั้งหานบอกท่านรายการผมมันผมมันยาเบื่อเวลามีเหลือสิเลยให้แจ้งลาตา อาบาหรือว่าแห่กันลอนเอาบุญอวยพรบวชลูกชายแจกเข้าหาจ้างไปฟ้อนย้อนใส่ได้ทุกเวลางานกลางวันกลางคืนมีหลายลาคาอีพ่ออีแม่เมตตาลูกลาสิพามวน สายเดา สายเดาเดามันเดามวนเดาสังกะสีแตกส่วนเดาคนหน้าคนหลังเดาด้วยแรงพลังจากผู้ฟังสมภาเดาให้คนซาเป็นหน้าเป็นตาเจ้างานเดาให้ฟ้าสถาน รับงานเดินสายเดา